พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โซเด วันนี้เรามาพูดกันเรื่องท่อระบายน้ำที่มันตัดพลัง
อืม
อยู่หน้าบ้านคือคุณได้ยินบ่อยละแต่อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญ บางบ้านนี้แบบว่า
ซ้ายขวาเลย
ซ้ายขวาไม่พอบางทีเปิดประตูอะไรนะประตูรั้ว
อ่ะ
จ้าอยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อตรงกลางเลย
เออ
โอ้ย
มันเสียหายมากมายขนาดไหนเห็นแล้วก็บอกว่าเอ้ยพลังไม่เข้าบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็ไม่เท่าไหร่ หมดตัว
เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นสมมติว่าลุงกำลังจะพูดให้นึกถึงกระแสของพลังที่เคลื่อนตัวมา
อ่า
มาถึงบ้านนี้กำลังจะเข้าบ้านเจอท่อปั๊บ
ตกท่อ
แม้แต่ว่าปิดไว้นะ
<laughs> ตกท่อ
อืม
ครับ
คือคือมันเหมือนกับคุณแล่นรถมาอยู่อยู่ที่เฉยอะ
จ้ะ
แล้วแต่แล้วถนนมันมีเป็นหลุมเป็นบ่อ
แล่นรถ
เออ
อืม
นึกออกไหม
เออเออ
อืม
แล้วพอแล่นปุ๊บแบบตกปึ้งอย่างนี้ลงไปอ่ะนึกออกไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวการเมืองใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกัน <laughs> มันก็เลยตกไปเพราะฉะนั้นพอตกไปปุ๊บหมายความว่าพลังก็ไหลลงไปเลย
ไม่เกี่ยวการเมืองโอเค อ่ะ
คุณไปต่อไม่ได้ก็เช่นกันในกรณีที่ท่อระบายน้ำตามหมู่บ้านอ่ะเขาจะต้อง
อืม
ครับ
สร้างแบบขนานไปกับหน้าบ้านนะ
ใช่ใช่
ใช
เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาต้องการให้น้ำจากในบ้านระบายออก
่
อ่า
เขาก็เริ่มมีท่อท่อระบายน้ำข้างหน้า
เขาไม่แคร์เลยเหรอว่ามันควรที่จะอยู่ให้มันไม่ไม่ใช่หน้าบ้านคุณอะ
หลังหลังบ้านใช่ไหม อืม
คืออย่างนี้ในความเข้าใจผมเนี่ยผมเข้าใจว่าผู้ที่ออกแบบหรือผู้เป็นเจ้าของโครงการเขาไม่ได้ไม่ได้นึกถึงเรื่องหลักฮวงจุ้ยไงคุณจะสังเกตว่าทุกหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหลักสามล้านเจ็ดล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ย
อืม
ทุกไซส์ทุกขนาดทุกแบบว่างั้นเถอะ
ท่อระบายน้ำ <laughs> อยู่อยู่หน้าบ้านหมด
เออเพราะว่า
ไม่เคยเห็นมีหมู่บ้านแนวท่อระบายน้ำอยู่หลังบ้าน
อ๋อ
ผมว่ามันมัน มันดูแลรักษาง่ายเพราะว่าหนึ่งมันตามถนนพอดี
มันตามถนนใหญ่
เวลาที่เข้ามา service หรืออะไรเงี้ยมันต้องอยู่ตรงนั้นถ้าไปหลังบ้านเนี่ยกว่าจะเข้าไปมันก็ต้องผ่านหน้าบ้านเพื่อจะไปลากทรงลากสายอะไรสัก
ใช่ มันอาจต้องเสียค่าเขาเรียกนะเสียเสียพื้นที่อ่ะนึกออกไหม
ใช่ใช่
คุณต้องเสียพื้นที่ในการต้องคอยมาดูแลอีก
อ่า
น้ำมันก็เขาก็คิดว่าไอ้ยน้ำจะได้ไม่ไปออกันอยู่หน้าบ้านเวลาฝนตกคือเหมือนท่วมเจิ่งนองอยู่หน้าบ้านเพราะฉะนั้นทำท่อมข้างหน้าซะเลย
ใช่ ครับ เออจบไปเลย
อืม ก็ง่ายๆ
จ้า
เออ
อ่า
แต่ประเด็นคือในทางฮวงจุ้ยก็หมายความว่าพลังฮวงจุ้ยเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาแบบละเลียดมา
มากับถนน
อ่า
ละเลียดละเลียดอ่าละเลียด
ละเลียดมา มาเรื่อยๆ
อ่า
จ้า
มันไม่ได้สูงแบบเหมือนท่วมท้นเหมือนรถยนต์วิ่งก็จะมาแบบเลียดๆ
ค่ะ อืม
ประมาณผิวผิว
ครับ
ผิวถนน
อืม
เพราะนั้นเวลาเข้ามาแล้วเขาไปเจออย่างเช่นอย่างที่เราบอกเลยว่า ถ้าเจอถนนที่ขรุขระ
อืม
เจอถนนที่แบบเป็นร่อง
อืม
อืม
หรือเจอเป็นหลุมเป็นบ่อ
ค่ะ
เขาก็จะตกไปโดยง่าย
ครับ
แล้วกว่าจะปีนขึ้นมามันยาก
อืม
อ่า
นึกออกไหมจนกว่าว่าข้างหลังเนี่ยพลังเนี่ยมาทบทบทบจนแบบมันล้นขึ้นมา
อืม
ถึงจะไปต่อได้
อ่า
แต่ถ้าเกิดท่อนั้นเนี่ยเป็นท่อที่แบบ ไปเรื่อยๆเหมือนกับเมื่อเป็นท่อระบายน้ำเนี่ยคือพลังมันก็มาแล้วก็ลงมาแล้วก็ลงมาแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ไม่มีทางขึ้น
ไม่มีทางขึ้นแน่นอนคือคนที่ตกไปแล้วก็ตกไปเลยยกไว้ในข้างหลังเนี่ยที่มันดันไปเรื่อยจนทั้งแบบฉันผ่านเธอไปเลยนะ
อ่า
มันก็เท่ากับว่าพลังที่แบบมาร้อยเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้น การมีท่อระบายน้ำดักขวาง ก่อนเข้าบ้านก่อนถึงประตูรั้วบ้านคุณเนี่ยก็เลยเป็นภาวะที่เรียกว่าทำให้บ้านคุณขาดพลังได้เดินง่าย
ครับ อืม
เพราะพลังมันตกท่อไปหมด
อืม ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตราย
โอ้ฟังแล้วหวั่นไหวน่าดูเลยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวหนูค่ะคุณลุงคะ เดี๋ยวหนู ยาท่อมันเลย
ยาท่อ
ปิดเลยได้ไหม
อืม
เออ
คือถ้าถามว่ายาท่อหรือปิดเลยได้ไหม ในใน
ยาปากท่ออะ
ในในแง่ที่เรามองเนี่ยคือถ้าเกิดมันไม่มีรูรั่วอย่างเงี้ยนะ เราก็ยังโอเคใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้
อืม
โดนน่ะ
นึกออกไหมในความเป็นจริงมันทำไม่ได้เพราะเกิดวันดีคืนดีเกิด
น้ำอืม
วันไหนฝนตกหนักแบบสักเยอะๆอ่ะ มันอาจจะมีโอกาสน้ำท่วมบ้านคุณได้เ
อื มจ้ะ
อืม
พราะว่ามันไม่มีจุดระบายน้ำออก
ใช่
อ่าอันนี้ก็อันตรายครับ
แต่มีวิธีทางแก้ในทางฮวงจุ้ยไหมคะให้หนูสบายใจ
ในทางฮวงจุ้ยก็คือหมายความว่าการแก้เนี่ยมันไม่สามารถไปทำให้แบบเรียกประเจิดประเจ้อได้มาก
ครับ
นะฮะ ก็คือว่าเมื่อเรารู้ว่าน้ำเนี่ยซึ่งเป็น เกี่ยวข้องกับการเงินของเราเนี่ยมันรั่วลงท่อระบายน้
อืม
ตัดหน้าไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ำตัดน้ำเรียบร้อยสิ่งหนึ่งที่เรามักจะใช้ก็คือเราเหมือนกับใช้วิธีของ เรื่องสีของคู่ธาตุ ที่จะช่วยดึงน้ำกลับมาให้เราได้
อืม
ก็คือใช้สีของธาตุไม้เนี่ยเพื่อดูดน้ำ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยใช้ลักษณะของสีเขียว
อืม
อืม
โดยการทาไว้ที่ฝาท่อ
ฝาท่อ อ่า
ลุงบอกไม่ประเจิดประเจ้อใช่ไหม
ใช่
สีเขียว
พอดีวันนี้ มีตัวอย่างอ่ะอันนี้เรียกว่าไม่ประเจิดประเจ้ออ่ะ
เออ นี่นี่เขาก็เรียนนะอ่านี่เขาก็เรียน
อ่ามาให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อนๆน่ารักนะ
เออ
สีเขียวจ้ะ
ครับ
เออ
ทาปากทอ
คือคืออย่างนี้ฮะ
สุดยอด
การการ ใช้สีทาเนี่ย
อืม
บางครั้งเนี่ยมันอย่างที่บอกว่า ขึ้นอยู่กับเขาเรียกนะ สถานที่ด้วยใช่ไหม
อืม
ว่าหมู่บ้านนั้นเขาเขามีความ เด็ดขาดในเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนมีรปภเดินตรวจใช่ไหมเออเขายอมไหม
เขายอมไหม
อืม
นะฮะคือ
แต่บ้านนี้คงยอมอ่ะ
เออผมว่านะนี่กำลังคิดว่าเขาคงยอมถึงให้ทาได้ขนาดนี้ แต่อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันก็ มันดูแบบ
ลักลั่นเกินไป
เออมันเกินไป
เอาแค่ฝาท่อ
เอาแค่
ใช
ก็พอ
ฝาท่อก็พ่อ
นี่ทา
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นรางเป็น
ทายันรางเลยฮะ
เออ
อ่า
นี่ทายันน้ำไปลงด้านนู่น
อ่า แต่ในกรณีที่แบบบางหมู่บ้านที่เขาโดนฟลิกมาก
แล้ว ตอนแรกผมนึกว่าเขาเอาท่อ พี วี ซี พี วี ซี ฝังเลยนะนั่นน่ะแบบเหมือนกับว่าเป็นสีพี
เออสีเดียวกันเลย
เออใช่
อ่ะ
อ่าสำหรับหมู่บ้านบางหมู่บ้านที่แบบอาจจะโดนฟลิกว่าทำไม่ได้เลย
ใช่
แต่คุณต้องการแก้ไข
อืม
เออ
จ้ะ
คืออันนี้เขาทาข้างบนเห็นชัด
ใช่
ใช่
ๆแต่วิธีการที่แบบเราต้องการต้องการจะทำแหละถ้ามุดต้องการจะทำจริงๆเนี่ย
เออ ครับ
แล้วไม่ต้องการให้คนรู้ซ่อนเลยคือเราก็ต้องยกฝาท่อขึ้นมา
โอ้สุดยอด
อ่า นั่นไงก็เนี่ยเปิดอ่ะอ่ะอ่ะ
นึกออกไหมเนี่ยเนี่ย อันเนี้ย
นี่ฝาท่อ
นี่ฝาท่อที่เราผ่านเห็นมือ
เออ
อ่าอ่า
เออ
เราต้องยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำสี
คุณแอบ ทำตอนกลางคืนก็ได้อ่ะ
โอ้จ้ะ
ข้างล่างแทน
อ่าอ่า
ยิ่
ดึงดึงฝาท่อขึ้นมา
งยิ่งชัดเลยก็คือ
ให้ทำข้างล่างไงแล้วก็ลงไปเงี้ยมันไม่มีคนเห็นไงแล้วก็
เออเออ
อ๋อ
นอกจากทำอย่างนี้แล้วมันก็ทาสีขอบ
ขอบของอันนี้ขอบอันนี้เออ
ขอบของไอ้ท่อเนี่ยขอบของไอ้ท่อเนี่ย
อ่าเมื่อปิดฝาลงไปแล้ว
ครับ
อืม
คนไม่เห็น
เออ
ก็ทำได้
เออสบายใจ
นอก สีเขียวใช่ไหม
สีเขียว
นอกจากสีเขียวมีสีอื่นไหมครับ
อีกสีหนึ่งที่มักจะใช้แรกๆก็ใช้กันเยอะสีแดง
เอ้ามันไม่น้ำปะทะไฟเหรอพี่
คือเขาเรียกทำให้เกิดภาวะสมดุลไง
อื
น้ำไฟ
ม
อ๋อถ้าอยู่ในปริมาณที่มันพอเหมาะ
ที่เหมาะสม คือเราไม่ใช่แบบใช้ไฟจนมากเกินไปเพราะน้ำเนี่ยออกไปว่าน้ำนี่มันระบายมาแล้วมันก็มีน้ำที่มันหล่อเลี้ยงอยู่ภายในท่อมันอยู่
ครับ
นะแต่การเราใช้สีแดงเพราะอย่าลืมว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เรียกว่ามีพลังหยางมีความเป็นมงคล
อ๋
อืมอืม
เพราะนั้นเราต้องการให้เกิดภาวะความเป็นมงคลกลับคืนมาด้วย
อ เอาหยางมาข่มหยิน
เออ
ก็ถือว่าเราดึงเงินกลับคืนมาเนี่ยให้เงินนั้นเป็นเงินที่บริสุทธิ์ขึ้นมี
แต่ เออ
ครับ
พลังมากขึ้นก็ใช้สีแดงช่วย
ครับ
แต่
ได้
อืม
ใจคุณต้องถึงมากเลยนะคะสีแดง
เออสุดยอด
คือคือต้อง
เนี่ยเมื่อกี้สีเขียวเนี่ยกำลังงาม
คือ คืออย่าลืมว่าฮวงจุ้ยเนี่ยในการใช้วิชาต่างๆเนี่ย บางครั้งคุณรู้สึกมันคอนฟ lict ในใจว่าอ่ะเพราะฉันเคยเรียนว่าแดงคือธาตุไฟนะ
ใช่
มันไม่ควรไปใช้อยู่กับที่มีน้ำอ่ะ
ใช่
แต่อย่าลืมว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เป็นมงคล
อ่า
มันสามารถใช้ได้กับหลายๆเคสหลายๆเคส
อ่า
แล้วก็หลายๆแบบเทคนิคการทำฮวงจุ้ย
ใช่
อ่าบางทีเราจะไปคำนึงถึงว่ามันต้องเป็นธาตุไฟอย่างเดียวเราคำนึงถึงความเป็นมงคล
อืม
คือเรียนฮวงจุ้ยแล้วต้องเข้าใจ
อืม
ว่าอันนี้เป็นน้ำปะทะไฟ
ใช่ ใช้เกี่ยวเรื่องวิชาอะไรใช่
อ่า อันนี้เพื่อเสริมให้มันเกิดความรุ่งเรือง
ความเป็นมงคล
เออ
อ่าก็ดูรายการเราไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เออ
ค่อยๆเก็บไป
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์มา
มนุษย์นั้นมิใช่ผู้วิเศษที่จะต้องเป็นผู้ที่ทำอะไรถูกต้องเสมอไป โดยไม่รู้จักคำว่าผิดพลาด แต่ถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้ว รู้จักสำนึก รู้จักแก้ไข นั่นแหละเขาก็คือมนุษย์ผู้มีความประเสริฐยิ่ง
ลุงหัวเราะอะไรนี่แสดงว่าคิดอะไรอยู่ต้องให้ขยายความแล้วล่ะ
คือคือผมกำลังสงสัยไงว่าถ้าเกิดสมมติ เราเป็นมนุษย์แต่เราทำไปแล้วเราไม่มีความคิดจะแก้ไขก็เรียกว่ามนุษย์ไหม <laughs> มีไหมมีบอก
ก็เรียกว่าคน
เรียกว่าคนเฉยๆใช่ไหมอ๋อ
เออคนคน
อันนี้อันนี้คุณแตง มี เขาเรียกว่าอะไรนะความคิดที่มันสามารถจะแยกแยะออกได้ไหมว่าอันไหนคือมนุษย์อันไหนคือคนไง เนี่ยเถียงกันมานาน
คือคำว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นภาษาบาลีป่ะพี่ ใช่ไหม
อ่ะแล้วคนน่ะ
ส่วนคนอ่ะ
คือจริงๆมันก็เป็นการเปรียบเทียบว่า
คนเป็นภาษาบ้าน
เออ <laughs> ต้นภาษา
มนุษย์คือ
อ
บ้าน
ภาษาบาลี
่า
เออ
โอเคอ่ะ
คือคือมันเหมือนเวลเลเวลมัน
คำเรียกคำเรียก
เวลอ๋อเวล
ต่างกันเลเวลมันต่างกัน
คำเรียกคำเรียก
อ่ะอ่ะ
คือมองว่ามนุษย์เนี่ยมันเหมือนว่า สมมติว่ามนุษย์เนี่ยเขาเขาใช้ในคำเหมือนทางการหน่อย
ผู้ประเสริฐป่ะ
วิชาการ
เออมันมันมันวิชาการ
วิชาการ
อ๋อดูดีอ่ะ
ด้วย แล้วมันเลยมองว่าผมว่ามันคำว่าคนมันคือมันบ้านบ้านทั่วไป อาจจะแบบรู้ผิดรู้พลาดไหมไม่อาจจะไม่รู้ก็ได้แต่คำว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องรู้ผิดชอบชั่วดีแล้ว
อืม อืม
คือคือเราคือต้องเข้าใจคำว่าคนก่อนไอ้คนนี่คืออย่างนี้
เออเห็นคุณปู่คุณย่าชอบพูดแบบเนี้ยว่ามันวุ่นวาย
อ่า อ่าคน เออ
คือมันก็วนเวียนเนี่ยคนเนี่ย
อ๋อ
อ๋อมันอยู่ใน
ดีแล้วก็
สังเวยอยู่เนี้ย
เออเออ
มันคือพฤติกรรม
เออ
เป็นเป็นสังสารวัฏอย่างเงี้ย
แต่มนุษย์เนี่ยขึ้นแล้ว
อ่ะ
คือมันคือแบบมันยกอีกระดับนึงขึ้นมา
ผู้ประเสริฐเขาเรียกว่าผู้ประเสริฐ
เออไม่วนแล้ว
ไม่ไม่วน
เออ เออมันก็จริงนะมันเหมือนเป็นเป็นกุศโลบายนะ
เออ
อืม
เออว่าวนวนมันก็คือวงกลมอ่ะไอ้คนคนมันก็วงกลม
ก็ก็เรียกว่าคนไงเออเรียกว่าคนเออ
แต่มนุษย์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นจากการวนเวียนตรงนี้ฉะนั้น
อืม
คุณก็ต้องรู้ผิดชอบชั่วดีของคุณ
แยกแยะได้
เออ
คิดเป็น
คิดเป็น
โอ้รู้จักผิดชอบ
คิดวิเคราะห์แยกแยะเป็น นะครับ
ตัวย่อ
เออควย
เอ
นะเอออย่าเข้าใจผิดกันล่ะ
อ
เออ
เออ
ฝึกฝนกันได้นะ
ใช่
ฝึกฝนให้เป็นเป็นมนุษย์
ใช่
กันได้
ใช่ คือทุกวันเนี่ยผมก็ยังไม่ไม่สถาปนาตัวเองเป็นมนุษย์นะ
เอ้า
จริงเอาจริงๆคือทุกวันนี้เราก็พยายามจะบอกตัวเองว่าผมพยายามเป็นคนดีอยู่
เหรอ อ่า
อ่าเป็นพยายามเป็นมนุษย์ที่ดีอยู่
อืมอืม
เออเรา เราไม่อาจยกยอตัวเองได้ว่า
ผมเป็นมนุษย์นะ
ผมผมเป็นคนดีเออผมไม่ยกยอว่าตัวเองเป็นคนดีแล้ว
นี่เหรอ
แค่คนเฉยๆคนเฉยๆ
ไม่ไม่ไม่เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ ยังยังมีความผิด
ปุถุชนคนธรรมดา
ยังมีอะไรที่มัน
เวียนว่าย
เออ
อืมอืม
ยังยังมีกิเลสอยู่เอาง่ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
นะยังไม่บรรลุโสดาบันอะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม
ฉะนั้นแต่ว่าเราต้องมีสติที่จะทำ
เออ
อะไรทุกๆอย่างให้มันดีขึ้น
ให้มันดีเออ
อืม
อืมนะครับก็พยายามอยู่พยายามจะเป็นคนอีกระดับหนึ่ง
คือคุณเป็นเป็นตัวอย่างของพวกเราทุกคนเหมือนกันนะ
เออ
เออ
เอ้ยมีลูกศิษย์ชมมาจริงๆเขาบอกว่าคุณนี่แบบว่าเฮ้ยดูแบบดิบๆมากเลยอ่ะแต่จริงๆใจคุณเนี่ยเวลาที่เขาสัมผัสได้อ่ะ
ครับ อืม ครับ
ประเสริฐนะฮะ คุณ
กระแทกเหลือเกิน
น้ำน้ำเสียงดิ
ไม่เขาชมมาจริงๆเขาฝากชมมาเขาฝากชมมา
รู้สึกแบบ จี้อ่ะ จี้ใจอ่ะเหมือนเอาเข็มมาจิ้มอ่ะ
เขาบอกคุณแนคุณแตงนี่คือดูแบบว่าเฮ้ยแบบแบบ แบบสมัยก่อนเนี่ยต้องตีรันฟันแทงแน่ๆเลยแบบ
เออ
แบบดุๆอะไรอย่างนี้
แนว
ครับ
แนวแนว
เลยอ่ะ
ครับ
ให้เด็กแนว
เออเป็นเด็กแนวเพราะว่าเขาจำได้กับทรงผมของคุณสมัย
เออ ครับ
ก่อนเนี่ยคุณไว้ผมยาวนี่เขาจำกันขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าเฮ้ยคุณนี่คือแบบแล้วสุดท้ายคือคุณทำฮวงจุ้ยคุณมาเป็นทีมงาน
ครับ อืม
คุณได้ปรับเปลี่ยน
บุคลิกมันเปลี่ยน
มัน soft ลง
ใช่
มัน soft ลง
อ่า
อะไรอย่างนี้
แล้วคุณแบบว่าไม่มีไม่มีหรอกที่จะแบบชนบวก
อ่ะจริงเหรอ
อ๋อเมื่อ
เออจริง
จริงจริงจริง
ทุกวันนี้ยังบวกอยู่
จริง
ไม่ไม่เขาบอกเขารู้เลยคุณแตงเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าสุดท้ายเป็นคนที่ไม่ไม่ชนไม่บวกไม่อะไรนะใช้แบบว่าสันติธรรม
โอ
นี่
เออเขาชมมาเขาชมมาจริงๆเออเขาชมมา
้ อ๋อเหรอครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เออ
ดิฉัน
มากครับ
เป็น
ดิฉันรับมาเป็นถูกใจ
เป็น
รู้สึกว่าพี่นัทสายหัวอย่างเดียว
ให้บอก
เป็นเป็นเป็นแม่ชี
เอ้ย วันนี้วันนี้ถูกใจให้บอกโต
อ่า
เออเขาเลยบอกโตมาว่าให้ชมแตง
ครับ
อ๋อ
อ่าเป็นแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดี
อ๋อก็ขอบคุณครับผมครับ
อ่า
ขอบคุณก็ยกมือไหว้ด้วยขอบคุณครับเออ
ขอขอขอ เออ
นั่นเป็นเพราะว่าคุณมี
ฮวงจุ้ยในใจฮวงจุ้ยในใจ
ฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำ
อ๋อ
คือความที่เราอยู่ใน
สภาพ
อยู่อยู่
อืม
แวดล้อม
สภาพแวดล้อมแบบนี้
อืม
คืออันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆนะเหมือน
ใช่จะปลูก
ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนไม่รู้เคยได้ใครได้ยินไหมบางคนเกิดเด็ก
ฝังไว้
มีเด็กสองคนเกิดในสิ่งแวดล้อม
จ้ะ
โจรคนหนึ่งเกิดในสิ่งแวดล้อมดีๆคนหนึ่ง
อ่ะไม่ดีคนหนึ่งดีคนหนึ่งคนละขั้วเลยเอา
เออ บางทีมันถูกหล่อหลอมมาอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่
เออมันถูกหล่อหลอมมาอย่างนั้นแหละ
สภาพแวดล้อมมันพาไป
เออ
เอออย่าไปโทษเลือด
นะครับ ใช่
เลือด ดี เอ็น เอ เอ็งมันเลือดชั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ใช่ ใช่ บางทีเด็กมันถูกปลูกฝังได้ตั้งแต่เด็กมันก็จะ
เออ
บางทีมันเป็นคนดีได้
โอ้โห
นะครับ
อ่ะสุดยอดวันนี้คุณคือความภูมิใจของเราเราทีมงานนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นผลิตผลที่ดีจากท่าน
ลุง
ท่านอาจารย์
อาจารย์
อ่า
ครับ อ่า
อ่ะ
อ่า
เยี่ยมเลย
เออ
ก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่พรุ่งนี้นะในรายการ
ครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ เย้
สวัสดี